สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปในมุมของการเรียนรู้ basic นะคะ การใช้งาน Indicator ขั้นพื้นฐานเลยสำหรับนะคะพี่ๆที่เพิ่งเข้าวงการการ Trade นะคะ ก็ต้องเรียนรู้ในมุมของ basic กันมาแล้วก่อนหน้านี้ในคลิปแรกๆเนาะแต่คลิปคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนรู้ในมุมของการใช้งาน Indicator พื้นฐานนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะให้มาฟังคลิปคลิปนี้พี่ๆจะได้เข้าใจในมุมของการใช้งาน Indicator ซึ่งพี่ๆอาจจะได้ Indicator หลากหลายชนิดนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจะต้องเอา Indicator ไปใส่แบบไหนใส่อย่างไร แล้วมีการตั้งค่าแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะมาแนะนำให้กับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าพี่ๆเปิดหน้าจอมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกราฟถูกต้องไหมคะ จากนั้นนะคะ เวลาเราจะเข้าสู่ฟังก์ชัน Indicator แล้วเราจะเข้าตรงไหนเข้าอย่างไรนะคะ วิธีการเข้าเลยไม่ยากเลยค่ะ พี่ๆเอานิ้วนะคะ ไปแตะหน้าจอให้เกิดวงล้อ จากนั้นนะคะ พี่ๆหาตัว F นะคะ พี่ๆก็จะเจอตัว F เนาะ กดเข้าไปที่ตัว F ได้เลยค่ะ อ่ะ พอเรากดที่ตัว F เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่จะเจอเครื่องหมายบวก และเจอคำว่าหน้าต่างหลักตรงนี้ พี่ๆเอาเมาส์นะคะ ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นพี่ๆจะเจอ Indicator เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าพี่ๆเรียนรู้ Indicator อะไรมา พี่ๆก็สามารถเอา Indicator นั้นๆนะคะ มาใส่ในมุมของกราฟได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างนะคะ ในมุมของ Indicator ที่ชื่อว่า Moving Average ละกันเนาะ เวลาพี่ๆเจอคำว่า Moving Average พี่ๆก็แตะคำว่า Moving Average นะคะ จากนั้นนะคะ มันก็จะมีฟังก์ชันมากมายเลยนะคะ ทีนี้ฟังก์ชันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆเนี่ยเรียนรู้นะคะ การใช้งาน Indicator แต่ละตัวเนี่ยมาจากไหนบ้าง แล้วก็ได้ค่าเฉลี่ยแบบไหนบ้างนะคะ เราสามารถมาปรับค่าเฉลี่ยได้เนาะ ตามความเข้าใจหรือว่าตามระบบที่พี่ๆได้เรียนมานะคะ อย่างวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเนาะ Moving Average นะคะ เราสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาตรงนี้นะคะ เราสามารถเอานิ้วไปแตะ ที่ตัวเลขได้เลยค่ะ พอเราแตะที่ตัวเลขเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเราก็เอาเอ่อเครื่องหมายกากบาทหรือว่า backspace นะคะ ลบ ลบออกไปเนาะ อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนค่าเฉลี่ยเลยค่ะพี่ๆ สมมุติยกตัวอย่างเป็น สิบสี่ นะคะ เราก็ใส่ สิบสี่ ลงไปได้เลยนะคะ อ่า พี่ๆอาจจะมีค่าเฉลี่ยเนาะ แต่ว่าตรงนี้ขออนุญาตใส่เป็นศูนย์นะคะ จากนั้นวิธีการนะคะ เราแตะที่วิธีการได้เลยค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันให้พี่ๆเลือกนะคะ พี่ๆเลือกคำว่า เอ่อ exponential ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้กับอะไร พี่ๆก็สามารถเลือกได้ close open high low นะคะ จริงๆแล้วแนะนำให้ใช้เป็น close เนาะ เพราะว่ามันคือการปิดแท่งเทียนทั้งหมดเลยของราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดนะคะ เราก็จะใช้คำว่า close เราก็แตะที่ close ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เลเวลตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเนาะ เพราะว่าตรง moving average ก็จะเป็นแค่เส้นค่าเฉลี่ยเส้นเดียวอยู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะตรงกรอบเวลานะคะ พี่แตะไปเลยค่ะ ก็เราสามารถเลือกทุกช่วงเวลาได้เลย เพราะว่าเวลาเรา Trade เนี่ย เรา Trade ทุก time frame อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เราก็เลือกทุกๆ time frame ได้เลยค่ะ จากนั้น กด done ออกค่ะ แล้วก็สีพี่ๆสามารถแตะที่สีได้เลยนะคะ ใครชอบสีอะไรก็สามารถปรับสีได้ตามความใจชอบได้เลยนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตเลือกเป็นสีเหลือง จากนั้นกดบันทึกด้านบนค่ะ ส่วนตรงเส้นตรงนี้พี่จะเห็นว่ามันจะมีความหนา พี่ๆสามารถกดปรับความหนาของเส้นได้เลยนะคะ ใครที่ชอบเส้นประก็ไปกดที่ประนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบเส้นแบบเดี่ยวๆแบบไม่ประก็คือเส้นทึบนะคะ พี่ๆก็ไปกดที่เส้นทึบได้เลย จากนั้นขวามือบนสุดนะคะ พี่จะเจอคำว่าเสร็จสิ้น พี่ก็ไปกดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ อ่ะ เราก็จะได้ในมุมของเอ่อ indicator ที่ชื่อว่า moving average ออกมาหนึ่งเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะเอา indicator ออกมาใช้งานแล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีการใช้งานกันว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหนอย่างไรเนาะ moving average ตัวนี้เราจะตั้งค่าอยู่ที่ สิบสี่ ก็คือ period สิบสี่ นะคะ วิธีการใช้งานไม่ยากค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะเปิดคำสั่ง buy นะคะ ราคานะคะก็คือแท่งเทียนเนาะต้องยืนเหนือนะคะเส้นก็คือยืนเหนือเส้น moving average สิบสี่ เราถึงสามารถกดคำสั่ง buy ได้นะคะ ในมุมกลับกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปิดคำสั่ง sell วิธีการดู moving average ก็คือพี่ๆจะต้องดูว่าราคาอยู่ใต้เส้น สิบสี่ นะคะ พี่ๆถึงจะเปิดคำสั่ง sell ได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการดูนะคะ moving average แบบง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียดที่เยอะมากกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันนี้คือยกตัวอย่างให้พี่ๆเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ ในมุมของการใช้งาน indicator ที่ชื่อว่า moving average ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูวิธีการลบ indicator กันเนาะว่าเราใส่ indicator เข้ามาแล้ว และถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยน indicator นะคะ เราจะมาดูวิธีการลบ indicator เก่ากันเนาะว่าจะลบกันแบบไหนนะคะ ไม่ยากค่ะ พี่ๆก็เอานิ้วนะคะ ไปแตะที่หน้าจอให้เกิดวงล้อนะคะ จากนั้นไปที่ตัว F นะคะ แล้วพี่เห็นด้านบนไหมคะ ที่เขียนคำว่าแก้ไข ไปแตะคำว่าแก้ไขค่ะ จากนั้นพี่จะเห็นตัวลูกศรที่เป็นเครื่องหมายลบนะคะ กดที่ลูกศรเครื่องหมายลบได้เลยค่ะ และจะมีฟังก์ชันที่ขึ้นคำว่าลบนะคะ พี่ก็กดลบอีกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้น indicator ที่เรานะคะใส่มานะคะ แล้วเราไม่อยากใช้งานมาแล้ว ก็สามารถลบออกได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการลบ indicator นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเข้า indicator แบบง่ายๆนะคะ ลองเอากลับไปฝึกใช้หรือว่าลองเอากลับไปฝึกปรับตั้งค่ากันดูนะคะ ฟังก์ชันต่อมานะคะก็จะเป็น Indicator อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band นะคะเอา Indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band ออกมาใช้งานเอาออกมาใช้งานแบบไหนอย่างไร วิธีการเข้านะคะเหมือนเดิมเลยนะคะเอานิ้วแตะหน้าจอให้เกิดวงล้อนะคะแบบนี้ก็ได้หรืออีกหนึ่งวิธีนะคะพี่ๆเห็นด้านบนไหมคะด้านบนจะมีคำว่าตัว F นะคะพี่ไปที่ตัว F ได้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมแล้วก็หาคำว่า Bollinger Band จากนั้นก็คลิกที่ Bollinger Band ได้เลยค่ะ ฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆก็ใส่ period เดิมเลยนะคะ ก็คือค่า default เดิมโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนค่าของมัน แต่ว่าถ้าใครเรียนรู้ในการใช้งาน Bollinger Band แล้วอยากจะเปลี่ยนค่าก็สามารถเปลี่ยนได้ โดยการปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลาต่างๆแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ พี่ๆไปที่กรอบเวลาค่ะอ่ะกรอบเวลาตรงนี้เราก็ต้องเปิดให้มันขึ้นแถบสีฟ้าทั้งหมดนะคะ มันก็จะอยู่ทุกช่วงเวลาเลยจากนั้นกดลูกศรซ้ายมือบนออกค่ะ อ่ะ สีพี่ๆก็สามารถไปกดที่สี แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลยตามความชอบใจนะคะ สมมุติเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาว เราก็กดที่สีขาวค่ะ จากนั้นกดบันทึกด้านบนนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นด้านขวามือบนสุด จากนั้นพี่ๆก็จะได้คำว่า Bollinger Band หรือว่า Indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการดูนะคะ ในการใช้งานในมุมของ Bollinger Band ดูอย่างไร แน่นอน Bollinger Band นะคะ พี่ๆจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งหมดด้วยกัน สาม เส้นนะคะ เส้นด้านบนเขาจะเรียกว่า upper band เส้นด้านล่างเขาจะเรียกว่า lower band แล้วก็เส้นกลางเขาจะเรียกว่า middle band นะคะ วิธีการใช้งานดูอย่างไรไม่ยากค่ะจริงๆแล้วนะคะ การเอา Bollinger Band ออกมาเนี่ย พี่ๆก็สามารถเอาค่าเฉลี่ยที่เป็น default ก็คือค่าปกติเลย ไม่ต้องปรับค่าใดๆทั้งสิ้นนะ ออกมาใช้งานนะคะ วิธีการเปิดคำสั่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปิดคำสั่ง buy นะคะ แน่นอนราคาพี่ๆจะต้องอยู่ใต้เส้น lower band นะคะ พี่ถึงจะเปิดคำสั่ง buy ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามาแตะเส้นล่างก็คือเส้น lower band นะคะ พี่สามารถหาจังหวะเปิดคำสั่ง buy ได้ในมุมของ lower band อันนี้ก็คือ Bollinger Band ที่ที่ใช้กันในมุมของฝั่ง buy นะคะ ต่อมานะคะ ในมุมของการที่เราจะเปิดคำสั่ง sell กันบ้างนะคะ ในมุมของการที่เราจะเปิดคำสั่ง sell ราคาจะต้องอยู่ในมุมของ upper band นะคะ ก็คืออยู่เส้นข้างบนเนาะนะคะ เราถึงจะเปิดคำสั่ง sell ได้นะคะ อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยที่พี่ๆสามารถเอาออกมาใช้งานแบบ default แล้วก็หาจุดนะคะ ในการเปิดคำสั่ง buy แล้วก็คำสั่ง sell แบบง่ายๆค่ะ ลองเอากลับไปฝึกทำกันดูนะคะ ต่อมาเราจะลบ Indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band ออกเช่นเดียวกัน วิธีการลบเหมือนเดิมไม่ยากนะคะ พี่ๆเอานิ้วแตะหน้าจอให้เกิดวงล้อนะคะ จากนั้นไปที่ตัว F เหมือนเดิมค่ะ แล้วไปที่แก้ไขขวามือบนสุด นะคะ พี่จะเจอเครื่องหมายลบนะคะ กดที่เครื่องหมายลบได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีคำว่าลบนะคะ กดคำว่าลบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ Indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band ก็จะถูกลบออกจากหน้าต่างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันนะคะในการที่พี่ๆนำ Indicator นะคะต่างๆออกมาใช้งานเนาะ แล้วก็วิธีการลบ Indicator นะคะ หวังว่าคลิปคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้พี่ๆเข้าใจในการเอา Indicator ออกมาใช้งาน แล้วก็วิธีการลบนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ อย่าลืมนะคะ เอากลับไปทำกันด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ